สั้นเรื่อง TikTok เป็นเหตุสังเกตได้ จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันละ Yes เร็วเร็วไหนๆวันนี้ก็กลับมาแล้ว เธอฝากเลี้ยงดู น้องลูซี่ด้วยนะ เดี๋ยวฉันอาจจะไปเล่น TikTok ก่อน หืมว้าววันนี้คลิปใหม่เพียบเลยโหสวยๆทั้งนั้นเลยอะ เฮ้ยโหเกมนี้ก็น่ารัก สวยๆทั้งนั้นเลย สงสัย เกมนี้ก็สวย สงสัยต้องโหลดมาเล่นตามแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย ดีสุดเลย เกมนี้น่าโหลดมากโหลดเลยดีไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ โหลดเลยดีกว่า อืมโหลดเสร็จละ โหสงสัยน่าจะติด TikTok น่าดูเลยจะต้องให้ฉันมาดูแลเด็กเนี่ย ลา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  โหเสียงดังอีก แต่คนจนมีสิทธิ์ไหมคะนะสิ คนจนมีสิทธิ์มีค่า คนจนมีสิทธิ์มีค่า ปริญญาไม่มี โอ้ย
ป้าเจ้าขา
ลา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 โหเสียงดังจนมาถึงข้างบนเลย
เพราะว่าคุณป้า
อยากจะเหนื่อยใจ อืมเดี๋ยวไปนอนก่อนนะ
ข้าละเบื่อหน่ายตัวเจ้าเสียจริงเลย
น่าจะง่วงน่ารู้
แต่ข้าหาเบื่อคุณป้าไม่เจ้าค่ะ
ครับ นอน
นางปริงเจ้าขา
อือฮึ
เปิดครัวไฟ พาแม่หญิงไปหัดทำกับข้าว ลูกข้าชอบกินสิ่งใด
อืม
สอนให้นางทำสิ่งนั้น โอ้ยคุณหญิงเจ้าขา ออกคุณท่านน่ะชอบหมูสโรงคุณหญิงตรึกกรองดูสิเจ้าคะว่าจะให้ข้าเจ้าจะสอนอย่างไร ให้แม่หญิงทำลูกตะกร้อเหรอเจ้าคะ หน้าอย่างเนี้ยหาเป็นไม่หรอกเจ้าค่ะ ยังไม่ทันสอน ลำพันซะใหญ่โต ข้าเบื่อเองซะยิ่งนัก จะไปไหนก็ไปไป ถ้าเองไม่สอนข้าจะสอนนางเองจะเอาอย่างนั้นหรือ เจ้าค่ะ
ฉันต้องไปเก็บของให้นางอีก
เดี๋ยวนะเจ้าค่ะคุณป้า แน่ใจเหรอคะว่าสโรงและตะกร้อกินได้เจ้าค่ะ
ลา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 
นั่นไง ผิดคำข้าเจ้าไหมเจ้าคะ อืมถ้าไม่ถามแปลกประหลาดไม่ใช่แม่หญิงกาลเกตเจ้าค่ะ แม่ปริก
อืมฮึฮึ
ทำไมข้าจะสงสัยไม่ได้ ไม่ได้เจ้าค่ะเขากินกันทั้งบ้านทั้งเมืองสงสัยใหญ่กัน
หืม สนุกมากเล
กินสโรงกินข้าวโพดเนี่ยเหรอเจ้าคะ
ย มีอันนี้หืม
หมูสโรงไม่ใช่สโรง
ต้องแต่งบ้างให้สวยเลยเขาเติมใช่ไหมแต่ฉันใช้มอด
พอพอพอปริก จวงไปเตรียมของ
ฮ่าฮ่า
ทำกันต่อหน้าข้า เจ้าค่ะ
อืม โอ้โหอันนี้สวยมากเลยไปหาอะไรกินดีกว่า นี่อันนี้ก็สวยอ่ะอือหือ เอ้ย นี่พี่จีทำของว่างให้กินหน่อยสิอืม
สับให้ละเอียด แค่สับหมูก็ยังสับไม่เป็นเลยเจ้าค่ะคุณหญิงเจ้าขา
เอาแอปเปิ้ลแล้วก็ เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวสั่งเองดีกว่า อืม
พอใจดีหรือยังนะ
เอาสตรอเบอรี่อันที่ไม่มี แล้วก็อะไรนะในในคลิปอืม ใช่ใช่ใช่อืม ผักทุกชนิดอะที่เขาบอกอะ
รากผักชีกระเทียมใส่เข้าไปด้วยสิอเจ้า
เอ้ยผลไม้ทุกชนิดอืม เสร็จละ เนี่ยต้องทำตามกินต้องทำตามที่เขากินนะเนี่ยเราจะได้แบบอือหือ
แค่นี้ละเจ้าค่ะ ให้แม่หญิงหยิบเอง
พี่แจนเอ้ยพี่จี
คุณหญิงให้ข้าเจ้าสอนนะเจ้าค่ะ
มีถ้วยไหมอะถ้วยใหญ่ๆมีแต่อันนี้หรอ
ให้หยิบใส่ก็เรียกว่าสอนปริก
อืมก็ได้
นางจวง ข้าก็ว่าเหมือนนางจวง ข้าก็ว่าเหมือนจริง เธอออกสิเจ้าค่ะ
อืม
งงทำไมล่ะเจ้าคะ
เออเอามาวางตรงนี้ เดี๋ยว เป็นไงล่ะความที่ฉันสับเก่งฉันต้องใส่ ไอ้นี้ เออ หากินอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้ไม่ใช่เอามาทำไมนี่ อันนี้หั่นไม่ได้อีก ใส่ ควรจะใส่ เออ เขาบอกเอาไว้บำรุง สัตว์ ต้องบำรุงดีแน่ๆเลยต่อไปก็
ฝันอยากสวยบนผมสวย
ทำอาหารให้เด็กกิน
เพราะผมเสียปลอกขาดร่วงใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโปรวิตามิน
แต่ฉันจะกินเอง
ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียปลอกขาดร่วงถึงสิบเท่า
หนึ่ง
แพนทีนสวยได้ไม่ง้อโชค
อืม
เจอ
อะไรอีก อืม ต่อไปก็ ใส่ อันนี้
มาช็อปที่ช้อปปี้สิถูกชัวร์ ถูกจริง
อันนี้
นี้เลยอ่ะมีคอร์สลดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หืมน่ากินมากๆเลย
ถึง สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ มีคอร์สถูกชัวร์
ต้องกินละ
ลองชิม
หืมอร่อยสุดขีด
พี่หน่อยหน้าใสเด้งตัวแรงตัว
วันหลังทำกินอีกดีกว่าเนี่ย
พิเศษ สี่สิบเก้า บาทที่
อร่อยขนาดนี้ใครๆก็ต้องชอบกิน ออกกำลังกายด้วย ถ้าไม่ออกเดี๋ยวจะ ไม่สวย เฮ้ยเดี๋ยวตัดไปข้างบนก่อน ข้างบน เมื่อ วันนี้วันเกิดเด็ก เด็กได้รู้ทันตัว เด็กเลยร้องไห้ออกมา อู้แวอู้แว ว้ายเด็กร้องไห้วันอ๋อจริงด้วยวันนี้วันเกิดนี่นะเฮ้ย ไปข้างหน้าก่อน อืม เอิมคุณคะ อะไรเหรอวันนี้วันเกิดน้องลูซี่ค่ะ เอ้าเหรอ เออจริงด้วยลูซี่จะได้โตขึ้น เอิมเดี๋ยวฉันพาไปร้านเค้กกันละ โอเคค่ะ ไหน ไหนดูใน TikTok ซิตอนนี้เขาน่าจะฮิตเค้กอะไรกัน โอเคเค้กเอลซ่าไปกัน ล่าสุดเค้กเอลซ่า อืม ไม่มี ไปร้านขนมปังละกัน เออเอ้าวันนี้มาทำไมอะทำไมไม่ทำงานล่ะ พอดีหนูจะมา สอบถามว่า ขอซื้อเค้กหน่อยค่ะ ไม่มี เดี๋ยวหนูเลือกเอง ไหนบอกไม่มี นี่คืออะไร มันเป็นอย่างไร มันเป็นอย่างไร อืม ใส่จานมา ค่ะ สองอัน เสิร์ฟด้วย ตัวนู้น ค่ะ เฮ้ยตื่นเต้นจัง โตขึ้นจะเป็นหญิงหรือชายน่าน่าจะหญิงนะ อยากให้เป็นหญิงมากกว่า ลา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  อืมอืม เค้กใส่รุ้งนะ นี่ครับ โอเค วางเลยวางเลย อ่ะหนึ่งสองสาม Happy birthday ลูลีจุดตูด Happy birthday ลูลีเติดเติด Happy birthday Happy birthday Happy birthday ตูดีตืดดืด โอเค หมดแล้ว กินได้เลย แปลงร่าง ปลี ว้าว แปลงร่างเป็นเด็กเล็กแล้ว น่ารักมากๆเลย สวัสดีค่ะ ว้าว พูดได้แล้วด้วย มาเดี๋ยวฉันจะพาไปย้อมผม เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ค่ะ บ๊ายบายจุ๊บหมอบ๊ายบาย